เฮ้ยวันนี้วันหยุดอีกแล้ว เราจะมาวาดรูปเล่นดีกว่านะครับผม วันนี้ผมจะวาดตัวกาตูนนะ โอเค วาดตัวกาตูน ร่างหัวก่อน ตัวกาตูนที่ผมคิดวันนี้คือว่า เขาจะมีอาวุธที่สามารถดูดกลืนพลังของผู้ใช้นะครับผม มีลักษณะหัวแหลมๆนิดนึง โอเค แล้วก็ใส่หน้ากากเหมือนหน้ากากเผ่ามายานะครับผม โอเค วาดเราวันนี้ก็วันหยุดอีกแล้วนะครับผม วันจันทร์ก็วันแรงงานนะครับ ไม่รู้จะไปทำอะไร ก็มานั่งออกแบบตัวละครดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบไหมนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบอยากให้ผมออกแบบตัวละครอีกก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม เราจะให้ตัวละครเราผมสีอะไรดีนะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะวาดจมูกกับหน้ากากของ เอ่อ หน้ากากดูดกลืนวิญญาณนะ มีสัญลักษณ์ที่หน้าผากด้วยนะฮะ หน้ากากนี้ เอ่อ ผมคิดว่าจะดูดกลืนวิญญาณของผู้ใช้นะฮะ ดูดกลืนพลัง เอ่อ ถ้าเรามีพลังน้อยก็ถึงตายเลยนะฮะ คิดสดๆเลยนะครับเนี่ย น่าจะเป็นสีเหลืองนะครับ ใส่ปุ๊บและพลัง หน้ากากนี้มันก็จะดูดพลังงานผู้ใช้แล้วก็มาเอามาเปลี่ยนเป็นพลังกายภาพนะครับผม โอเค จะวาดตัวละครถือโล่ด้วยนะครับ โล่ดูดกลืนวิญญาณเหมือนกันนะ ทั้งหน้ากากโล่และดาบต่างเป็นชุดเซตดูดพลังผู้ใช้ทั้งหมดเลยนะครับผม ผมจะออกแบบตัวละครดูดกลืนวิญญาณ เอ่อ อาวุธประเภทต้องดูดกลืนวิญญาณผู้ใช้ แล้วก็อาวุธประเภทสวมใส่กับอาวุธประเภทรวมร่างกับผู้ใช้ แล้วก็อาวุธประเภท พลังงานธรรมชาตินะครับผม วันนี้ผมก็จะออกแบบตัวกาตูนที่สามารถดูดกลืนพลังงานผู้ใช้นะครับผม ตอนนี้โอเค ว่างนะครับผม ไม่รู้จะทำอะไรดี วันนี้ผมก็เลยอยากออกแบบตัวกาตูนดีกว่านะ โอเค ก็วาดมือไป ชูบ ถ้าเพื่อนๆอยากให้วาดออกแบบตัวกาตูนอีกก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะนะ วาดรายละเอียดของ ลำตัว นะฮะ ใส่ซิปแพคหน่อย เพราะว่าถ้ามนุษย์คนไหนที่มาใส่หน้ากากหรือชุดเซตนี้ที่พลัง กายภาพอ่อนแอนะครับมันก็จะดูดกลืนพลังวิญญาณ พลังชีวิตของบุคคลนั้นจนหมดเลยนะครับผม คิดสดๆเลยนะผมตัวละครนี้จะเป็นสีม่วงนะฮะ ชวบ สีม่วงให้ความรู้สึกอันตราย ฉูดฉาดนิดนึงนะฮะ โชบ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ออกแบบตัวละครก็คอมเมนต์กันได้เลย อาฮึบอาฮึบ โอเค เราก็จะมาใส่เงาของทรงผมกันเลย โอ้โห โอเคเราก็จะมาใส่เงากันได้เลย โอเคนะฮะตอนนี้เราก็จะวาดไรผมของตัวละครนะ โอเค อือหือใส่รายละเอียดที่หน้ากากนิดนึงนะให้เป็นหน้ากากไม้นะครับผมเราก็จะใส่รายละเอียด ไปด้วยนะฮะ อ่ะฮะ ก็ใส่แสงที่ดวงตานิดนึงหน้ากากนิดนึงนะ ก็ กางเกงก็จะออกแบบเป็นผ้าคาดนะครับผม ตัวละครแรกที่เราออกแบบนะครับผม หน้ากากก็จะเป็นพลังอ้าปากได้นะฮะปล่อยปล่อยพลัง ใส่เอฟเฟกต์พลังไปเลยนะ เท่ไหมล่ะครับผมนี่ออกแบบสดๆเลยนะฮะหน้ากากก็เป็นไม้ดีกว่านะฮะ สามารถเปิดปิดได้นะเมื่อเรา สวมใส่หน้ากากแล้ว หน้ากากเอ่อไม่ใช่โล่ก็จะ อ้าปากนะครับผมเพื่อปลดปล่อย พลังที่เปลี่ยนจากพลังผู้ใช้นะฮะเป็นพลัง ของอาวุธ โอเคเพื่อนๆก็น่าจะเห็นตัวละครนี้ในหน้าปกของคลิปแล้วนะครับผมเหลืออีก สี่ห้า ตัวนะครับในซีรีส์ออกแบบนะฮะ ไอเว่นด้วยนะไอเว่นหน้าปกครับ น่าจะเป็นอาวุธสาย รวมร่างนะเดี๋ยวผมจัดให้เลย วันนี้เอาตัวนี้ก่อนนะครับผม เพื่อนๆอยากให้ออกแบบอีกก็คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ครับ โอเค ชุบ แล้วก็ดาบก็สามารถปลดปล่อยวิญญาณพลังวิญญาณของผู้ใช้ได้นะ ดูดและปลดปล่อยนะแล้วก็จะใส่กางเกงเลย ชุบใส่เงาให้ตัวกางเกง ใส่เท้ากันเลยนะไม่ใส่รองเท้านะครับตัวละครที่ผมออกแบบ โอเคเราก็ลบรายละเอียดอื่น ไปใส่ออโรราให้ ตัวละครกันเลยนะเป็น พลังของอาวุธนะครับพลัง ที่รั่วไหลรอบๆตัวนะครับผม โอเค เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับการออกแบบตัวละครนะครับถ้าเพื่อนๆชอบอยากให้ผมออกแบบตัวละครอีกก็คอมเมนต์กดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับผม และเราจะกลับมาเจอกันอีกในคลิป ออกแบบการ์ตูนนะครับ อี พี ที่สองกันเลยนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน กับออกแบบการ์ตูนตัวแรกตอนที่หนึ่งนะครับผมโอเค ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม อ่าจะมีช่องใน TikTok ด้วยนะครับฝากติดตามกันด้วย ชิชิชิ